สนับสนุนโดยซีมาครีม
เอ่อมีอะไรก็แจ้งมาได้เลยครับ
คุณตำรวจ คุณต้องช่วยอีฉันนะคะ
ได้ครับ
ดิฉันโดนข่มขืน
โอ้โห อยากเห็นหน้าคนข่มขืนซะเหลือเกิน
อะไรนะ
อ๋อเปล่าครับ แจ้งมาได้เลยครับ มีเรื่องอะไรครับ
ก็คืนวันเกิดเหตุ
ครับ
มันดึกมาก ดิฉันต้องเดินกลับบ้านคนเดียว แล้วซอยมันเปี่ยวมาก ทันใดนั้น มันก็กระโดดเข้ามา มือหนึ่งมันล็อกคอ อีกมือหนึ่งมันล็อกแขน แล้วอีกมือหนึ่งมันถกกระโปรงอีฉัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อีกมือหนึ่งล็อกคอ อีกมือหนึ่งล็อกแขน ถกกระโปรง เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณช่วยยืนให้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเป็นโจร ครับผม เออผมเป็นโจรกระโดดมา อีกมือล็อกคอ อีกมือหนึ่งล็อกแขน เอ้า แล้วมือไหนถกกระโปรงล่ะครับ
มือหนูเอง
โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย ไปทำคดีอื่นดีกว่า เสียเวลาแท้ๆ ดีที่ไม่แจ้งความเท็จ โอ้ย
ต้องมาเล่าให้เป็นประสบการณ์ชีวิตต้องโดนมันจ้าง